ยินดีต้อนรับค่ะกลับเข้าสู่ห้องดำอีกครั้งนะกวาง น้องพร้อมจะออกแล้วหรือยัง
มันไม่มีใครอยากออกจากณที่นี้หรอกค่ะพี่ เพราะว่าทุกคนที่มาอยู่ในรายการ The Face อะ ทุกคนตั้งใจและทุ่มเททั้งหมด
ถ้าน้องบอกว่าน้องไม่อยากออก โอเค พี่จะให้โอกาสน้องอีกรอบหนึ่ง พี่จะให้น้อง ออกไปพูดกับ mentor ของตัวเอง เชิญค่ะ
ให้หนูมา fight กับพี่คริสคือหนูไม่เข้าใจ
ฮะ
พี่พีให้หนูมา fight กับพี่คริสให้พูดกับพี่คริสว่าหนูอยากอยู่ต่อในรายการ
คริสจะส่งใครไป เขาก็คิดที่จะทำแบบนี้อยู่แล้วคริสคิดว่ามันเป็นหลุมพรางอะ นี่คือเรียลิตี้ใช่ไหม แล้วจะต้องให้คริสทำยังไง ให้คริสส่งเข้าไปสองคนแล้วให้เลือกอีกทีอย่างเงี้ยเหรอ ก็คริสมีอยู่สองคนตั้งนานแล้วอะคริสก็ต้องให้เขาสลับกันเข้าไปหรือเปล่า
ถ้าเราออกมาแล้ว มันหมายถึงว่าเราไม่ต้องกลับไปอีกหรือเปล่าคะ
โอเคน้องอยู่เนี่ย ขับออกเลยไปเอง พอคริสต้องเข้าไปรู้ค่ะว่าสิ่งที่บีคิดคืออะไร น้องบางทีเวลาเขาฟังมาแล้วเขาตกใจอยู่ด้วยอะค่ะ บางทีเขาสื่อสารออกมาได้ไม่หมดว่าสิ่งที่จะต้องมาบอกคริสหรือพี่เกดอะคืออะไร คริสไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
นั่นเป็นหน้าที่เราหรือเปล่า
ใช่ไงก็คริสถึงบอกว่ามันเป็นความผิดคริสเองหรือเปล่าถ้าบีจะคัดใครออกคริสเลือกน้องไม่ได้คริสก็มาขอโอกาสแทนน้องแล้วกัน
คริสจะให้บีไม่ตัดทีมคริสออกเพื่อตัดทีมลูกเกดพี่ลูกเกดอย่างนั้นหรอ
ก็อยากให้เป็นแบบนั้นค่ะ
คริส รายการนี้ ให้บีชี้แนะไหม
บีชี้แนะได้เลยค่ะคริสอาจจะบีอาจจะเห็นว่าคริสไม่ดีเท่าบีหรืออะไรก็แล้วแต่
เกมนี้มันคือเกมเราคือผู้เล่น
ใช่ค่ะ
น้องๆทุกคนเป็นหมากให้เราเดินเพราะฉะนั้นถ้าผู้เล่นไม่เจ๋งพอ เด็กก็ต้องมาอยู่แบบนี้
กำลังขอโอกาสให้น้องเขาสองคน
มีคนเดินมาบอกว่าพี่คริสไป อ้อนวอนให้เอาเด็กไว้ พี่เกดพอได้ยินเท่านั้นพรึบเข้าไปเลยอะ พุ่งเข้าไปเลยอะ
ไปคริส การที่คริสจะส่งใครสักคนเข้ามาในห้องนี้ เมื่อแคมเปญน้ำหวาน มีโดนด่าคนดูไม่เข้าใจว่านี่คือเกม แต่ผู้เล่นอย่างคริสเล่นไม่เก่งเองจึงทำให้เด็กต้องเป็นแบบนั้น
วันนี้เนี่ยเรามาถ่ายเทป ที่เก้าเมื่อคืนนี้เทปที่สาม on air แล้วบีโดนแฟนคลับของซีเนี่ย โอ้โหแบบโดนกระหน่ำอ่ะ แล้ววันนี้อ่ะบีเขาเอาความรู้สึกจากนั้นอ่ะเอามาตัดสินวันนี้
ถามว่าบีเห็นน้ำหวานแกร่งกว่าตีย่าไหมบีเห็น บีเป็น mentor นะบีเห็นว่าเด็กคนไหนมีประสิทธิภาพมากพอแต่เพราะคริสเลือกผิดเองจึงทำให้บีต้องตัด
ไม่ใช่ค่ะบี
น้ำหวานออก
คริสเลือกน้ำหวานมาวันนั้นเพราะว่าคริสคิดว่าบีอ่ะเห็นความพยายามของน้ำหวานที่อยู่บนเวทีนั้น
การที่เด็กจะเข้ามาในห้องนี้ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องเหมือนอาทิตย์ที่แล้วไงที่คริสทำอ่ะ
คืออยู่ต้องทำใจแล้ว ถ้าในเมื่อเห็นชีวิตน้ำหวานอนาคตของน้ำหวานขนาดนั้นยูไม่ควรไม่ควรจะส่งเขาเข้ามาตั้งแต่แรกยูเห็นแค่เขาเป็นไก่รองบ่อนให้กับเจสซี่ของคริส
ไม่ใช่ค่ะคริสคิดว่าเขาสองคนมีสิทธิ์ที่จะเป็น Final Walk หรือ The Face ได้เขาพยายามทั้งคู่คริสบอกแล้วในประสิทธิภาพที่เขาพยายามสุดของเขาแต่อันเนี้ยสุดท้ายแล้ววันเนี้ยคริสมีเหลือแค่สองคนแล้วจะให้คริสส่งใครวันนี้คริสเลยเดินมาถึงตรงนี้ไง
อยากออกแทนไหมล่ะ
ได้บีบวกคริสออกเลย เราให้เด็กคริสอยู่ให้เขาพยายามเพื่ออนาคตเขาได้ไหมล่ะ แล้วต่อจากนี้ให้เขาสู้เขาเองได้ไหมล่ะ
ความรู้สึกตอนที่พี่อยู่ในห้องเชือดน่ะ มันเหมือนดูเขาตีเทนนิสกันอยู่อะ พอบีเขาพูดใช่ไหมเขาก็ด่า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  แล้วก็คริสก็ก็ตอบโต้ก็ด่าด่าด่าพูดพูดกลับไปแล้วก็เป็นบีแล้วพอมันเงียบพอคริสพูดเสร็จแล้วเดี๋ยวบีต้องพูดอะไรแน่เลยก็รอ
คริสบอกว่าคริสทำงานในวงการบันเทิงมานานมากคิดว่าครบเครื่องมีประสบการณ์ แต่ทำไมไม่เอาประสบการณ์จริงๆทั้งหมดที่คริสได้จริงๆมาสอนน้องจริงๆเรามองหน้ากันไงคะพี่เกด เราสงสารเด็กทีมเขาไหม
งง ใช่
เราอยากจะคัดทีมเขาออกไหมแต่ที่คัดออกเพราะอะไรอยากเห็นสปิริตของยูไง ช่วยสร้างมันมากกว่านี้ทำให้คนดูทั้งบ้านเขาเห็นมากกว่านี้ ไม่ใช่ให้คนดูเขาเห็นว่านี่คือเกมคัดคริสออกคริสก็ดราม่าร้องไห้ ความเป็นจริงเราไม่ได้อยากทำอย่างนั้น แต่เราที่เราคัดเด็กคริสออก เพราะเราอยากเห็นคริสก้าวกระโดดไปมากกว่าเด็กๆในทีมตัวเอง
มาพูดบีกับพี่เกดอยากเห็นคริสขึ้นลุกขึ้นมาอย่างงู้นอย่างนี้ ฉันไม่อยากเห็นอะไรเลยฉันดีใจฉันชอบที่คริสเขาเป็น mentor ที่ไม่เก่ง
คริสพยายามคริสทำการบ้าน แต่ถ้าเกิดบอกว่าคริสตีโจทย์ผิดแล้วทำให้คริสทำให้เด็กคริสออกคริสก็พยายามเต็มที่ที่สุดแล้ว
บีกำลังไม่ได้จะมาทับถมคริสนะ
เอาเรื่องวันนี้เถอะ
บีอยากจะบอกคริส
แล้วเราจะยังไงกันต่อดี
งั้นขอบีพูดกับเด็กทั้งสองคน เชิญเด็กให้ด้วยค่ะ เชิญค่ะ
พี่สงสารคริสมากเลยนะ บีเขาไม่ได้ควบคุมสติตัวเอง ปล่อยให้อารมณ์มันมา take over ก็เลยกลายเป็นเขวเลยอะวันนี้เขาลบกันจริงๆแล้วแหละสองคนเนี่ยคงไม่ได้เป็นเพื่อนกันละ
นั่นไม่ใช่บีค่ะ งานคืองาน ส่วนตัวคือส่วนตัว จบคือจบตรงนี้ค่ะ โอเคนะ ถ้าจำตอนแรกรอบคัดเลือกได้ พี่เคยพูดอยู่คำหนึ่งว่า บ้านมากอะจำได้ไหมอืมวันนั้นที่พี่เคยบอกว่าบ้านเนี่ย พี่คงต้องกลับคำพูด เพราะว่าวันนี้พี่เห็นว่ากวาง เจ๋งจริงว่ะ พี่ให้โอกาสค่ะ เชิญค่ะ
เล่นอะไรกันอะ
ไม่เล่นค่ะพี่เกดกำลังจะบอกพี่เกดว่า ตอนนี้บีคัดคนที่อ่อนที่สุดของพี่เกดไป
บีวันนี้บีพี่ไม่รู้ว่าบีกดดันอะไรจากกระแสตามโซเชียลที่บีโดนด่าด่าด่าคริสแล้วในที่สุดตัดตีย่าออกแล้วไม่ให้โอกาสเด็กเขา fight ด้วยบีคิดเหรอว่าหลังจากเทปนี้ on air บีจะไม่โดนด่าจะบอกให้โดนถล่มแน่นอน
บีรู้ว่ารูปแบบรายการเป็นยังไงบีเตรียมใจมาก่อนอยู่แล้วว่าต้องเจอกับอะไร รับมือเต็มที่ค่ะพร้อมเสมอไม่ต้องห่วงค่ะห่วงตัวเองเถอะ
You คิดเหรอว่า Final Walk อะตีชาจะสู้กวางได้ หรือสู้เจสซี่ได้ อย่างน้อยอะพี่มีสองคนที่ทำได้
พี่เกดคะ
พี่ไม่อยากจะพูดเลยนะว่า เฮ้ย อะไรกันอยู่เนี่ย นี่ก็ไม่ใช้สิทธิ์อาทิตย์ที่แล้ว แทนที่จะตัดคนที่เก่งที่สุดออก
การที่พี่เกดพูดอย่างนั้น ก็เหมือนกับพี่เกดบอกว่า เด็กฉันอ่อนกว่าเด็กคริสนะ เอาเด็กฉันไว้สิ อะไรอย่างเงี้ย น่าภูมิใจไหมคะ
พี่ลองมองในแง่มุมพี่บี อย่างที่หนูบอกอะพี่บีชนะมาสามรอบแล้ว แล้วพี่บีก็เห็นตีย่าในห้องนั้นทุกครั้งแล้ว เป็นพี่พี่จะเอาน้องออกไหม
แล้วเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรต้องการระบายอะไรกับคริสเหรอ
เพราะบีเป็นคนค่ะบีมีหัวใจน้องที่เขาเก่งจริงเขาก็มีหัวใจเพราะฉะนั้นที่บีไม่คัดออกเนี่ยเพราะว่า
พี่ไม่เข้าใจ มันมันคืออะไรแล้วเมื่อกี้คืออะไร
เพื่อให้พี่เกดไม่
บีไม่ไม่บีบีอะ
ตามใจค่ะไปเด็กไป
ตามกระแสโซเชียลเยอะเกิน
เด็กๆไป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 
เดี๋ยวคอยดูนะอาทิตย์หน้า พี่เกดจะเล่นเกมให้ดูไอ้พวกที่เล่นไม่เป็นอะเดี๋ยวจะเล่นให้ดู
แรงปะ มันไหม
ตัดออกแน่ แข็งสุดอะอาทิตย์หน้า ตัดออกแน่